สิ่งที่ควรรู้ก่อนมาเที่ยววังเวียง ประเทศลาว อันนี้ก็เป็น อี พี เจ็ด ของการมาเที่ยววังเวียงนะคะ ก็จะมาสรุปให้ฟังเลยละกันว่าก่อนที่จะมาเที่ยววังเวียงเนี่ยต้องรู้อะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะคะ วังเวียงคืออะไร วังเวียงก็คือชื่อเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในประเทศลาวนะคะ ซึ่งก็เป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบ แล้วก็มีแม่น้ำ มีธรรมชาติที่สวยงาม มีทุ่งนา แล้วก็ที่ดังๆก็จะมีบูลากูนนะคะ เป็นบ่อน้ำฟ้าๆมีหลายบ่อเลย ส่วนถ้าถามว่าที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้าง คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เขาก็จะมาแบบเล่นกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก zipline เอ ที วี tubing พายเรือคายัก ปีนเขา ขึ้นบอลลูน เช่ามอเตอร์ไซค์ขับเล่น พูดง่ายๆคือที่นี่ก็คือกิจกรรมเยอะมาก ส่วนสิ่งที่เราอยากจะแนะนำที่เราชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือการมาดูพระอาทิตย์ตกค่ะ ที่ที่เรามามันเป็นเหมือนบาร์เล็กๆอะค่ะ จะอยู่ระหว่างทางที่เรากลับมาจากบูลากูนหนึ่งเข้าไปในเมืองนะคะ ถ้าขับรถผ่านแล้วเห็นคนนั่งปูเสื่ออย่างนี้ก็คือใช่เลยค่ะ แนะนำให้นั่งเล่นตรงนี้แล้วก็จิบค็อกเทลนะคะ บรรยากาศดีมาก ส่วนเรื่องการเดินทาง เดินทางยังไง ถ้ามาจากเวียงจันทน์เรานั่งรถตู้มานะคะ เราก็ไปขึ้นรถตู้ที่บขสสายเหนือนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาวังเวียงเราไปที่เมืองเฟืองมาก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปพักที่นั่นคืนนึง รถตู้ที่เราเขาก็คุยง่ายมากเลยค่ะ เราบอกให้เขามารับที่พักเพื่อที่จะมาที่นี่นะคะ เขาก็มารับเรานะคะ ค่ารถตู้จากเวียงจันทน์ไปเมืองเฟือง สองแสนกีบนะคะ แล้วก็จากเมืองเฟืองมาวังเวียงก็ สองแสนกีบเหมือนกันค่ะ ส่วนการเดินทางในวังเวียงนะคะ มันก็ไม่ได้สะดวกอะไรมากค่ะ รถประจำทางเราก็ไม่รู้เขาใช้อะไรกันนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นรถสองแถวแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็เหมานะคะ ถ้าใครอยากจะประหยัดก็แนะนำให้เช่ามอไซค์นะคะ ค่าเช่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อย บาทค่ะ อันนี้เราเหมาไปที่พักอ่างสวรรค์นะคะ ห้าร้อย บาท แล้วก็จากอ่างสวรรค์ถ้าเหมาไปสถานีรถไฟก็ ห้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะ ทางเขาก็คือฝุ่นเยอะมากๆนะคะ ตอนเราเช่ามอไซค์ขับนี่คือแบบฝุ่นเต็มหน้าเลยนะคะ
เราก็มาเช่ามอไซค์นะคะ คืนเอ้ยวันละแสนแปดนะคะ ตรงร้านใกล้ๆ ไม่ไกลที่พัก เนี่ยค่ะร้านนี้ค่ะ Motorbike Bicycle อ่านว่าอะไรไม่รู้ ร้านอะไรเท้าแฮ <laughs> เราคืนเลทชั่วโมงหนึ่งที่เขาก็ไม่คิดตังค์เพิ่ม น่ารักมากเลยอะสำหรับที่เช่ามอไซค์นะคะ เดินผ่านโรงพยาบาลนี้ไปค่ะ จนกว่าจะถึงแยกข้างหน้าค่ะ แล้วมันจะอยู่ซ้ายมือเลยอ่าร้านเช่ามอไซค์ก็มีหลายร้าน เช่าจักรยานก็ได้ แล้วแต่เราอยากจะเอาร้านไหนนะคะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศที่วังเวียงนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นใจกลางเมืองค่ะ ก็มาเดินหาของกินร้านอาหารได้ แล้วก็มีทัวร์ต่างๆ เยอะแยะนะคะ ก็มาจองบนถนนเส้นนี้ได้ อืม แล้วก็โรงแรมที่นี่ก็ โรงแรมที่ไม่ใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อมรีเหมือนจะใหญ่ที่สุดในวังเวียงหรือเปล่า เนี่ยที่พักถึงแล้ว
ตอนที่เราไปเที่ยววังเวียงนะคะ เราก็พักคืนนึงในตัวเมืองนะคะ ก็เป็นโฮสเทลธรรมดาธรรมดาค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ส่วนอีกคืนนึงเราพักนอกเมืองนะคะ ที่อ่างสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นวิวภูเขาสวยนะคะ ถ้าจะมาเที่ยววังเวียงแนะนำควรมาต่ำๆสักสองคืนค่ะ
คือใครที่จะซักผ้าตากได้เลยนะเนี่ย Hello I'm back ห้องเรา <laughs>
ส่วนเรื่องของกินนะคะ ในเมืองหากินง่ายค่ะ ร้านอาหารมีทั่วไปเลยค่ะ อาหารไทยกับอาหารลาวก็ไม่ค่อยจะต่างกันหรอกค่ะ แต่ว่าถ้ามาถึงที่นี่ทั้งทีก็ควรจะกินส้มตำนะคะ ส้มตำลาวอร่อยมาก ราคาอาหารก็ไม่แพงค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ถูกอะไรมากนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ
ต้องไปลองแล้วมั้งเนี่ย คนเยอะขนาดเนี้ย
ร้านที่เราอยากจะแนะนำคือร้านข้าวหมูแดง ในวังเวียงก็จะมีแค่ร้านเดียวนั่นเลยค่ะ ที่แบบคนนั่งเต็มร้านเลยนะคะ หมูเขาก็คือเนื้อดีมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากค่ะ ส่วนใครที่อยากหากินของถูกๆนะคะ แล้วก็ประหยัดมากด้วยนะคะ ก็ให้มาเดินตลาดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น night market นะคะ
พอเดินมาเกือบจะสุดก็จะเจอ โซนของกินก็มีพวกเครื่องดื่ม เบียร์ น้ำปั่น พวกพวกแบบไก่ย่างปิ้งย่างอะไรอย่างนี้นะคะ ตลาดมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ โอ้โรตีก็มีหลายร้าน ปลาใหญ่มาก อันนี้สองหมื่น ได้เยอะมาก
ส่วนบรรยากาศกลางคืนที่วังเวียงนะคะ จะบอกว่ามันก็ไม่ได้น่าเบื่อเลยค่ะ ออกมาเดินบนถนนนะคะ ก็จะเจอกับบาร์ต่างๆนะคะ ร้านนวดก็เยอะค่ะ
ซากุระบาร์ เห็นเขาบอกเป็นร้านเหล้าที่ดังที่สุดใน ในนี้นะคะ ในวังเวียงนะคะ
ส่วนช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการไปเที่ยววังเวียงนะคะ ถ้าให้แนะนำก็ไปได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงเดือนกุมภาเลยนะคะ ก็ประมาณหน้าหนาวของไทยอะค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นนาข้าวก็คือเกี่ยวไปหมดแล้วนะคะ แต่ข้อดีก็คือมันไม่มีฝนค่ะ เพราะว่าถ้าไปช่วงหน้าฝนทางมันก็จะเละเทะแล้วก็เดินทางยากลำบากนะคะ ถ้าอยากไปสนุกๆแล้วว่าไปช่วงปีใหม่นั่นแหละดีที่สุดแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะนี่ก็คือ แปด ข้อที่ควรรู้คร่าวๆนะคะ ส่วนถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากเที่ยวตามที่เราเที่ยวนะคะ ก็ไปตามได้เลยนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด อี พี นะคะ วังเวียง เจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนต่อก็ติดตามนะคะ บ๊ายบาย